สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะ กับเรียนบัญชีกันนะนะคะ วันนี้เราจะเรียนเรื่องเรียนรู้เรื่องของลูกหนี้กัน ลูกหนี้การค้านะคะ เรื่องแรกคือการรับรู้รายการการเป็นลูกหนี้นะคะ ลูกหนี้ก็คือหมายถึงเรื่องของสิทธิที่จะได้รับชำระหนี้จากบุคคลภายนอกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเงินสดสินค้าหรือบริการก็ตามนะคะ เราจะรับรู้เป็นลูกหนี้การค้าเมื่อไหร่ ในกรณีที่เราขายสินค้านะคะ เราจะรับรู้เป็นลูกหนี้การค้าก็ต่อเมื่อเรามีการส่งมอบสินค้าให้กับเราแล้ว ให้กับลูกค้าแล้วนะคะ แต่ถ้าเป็นธุรกิจบริการนะคะ เราจะรับรู้เป็นลูกหนี้การค้าเมื่อเราได้ให้บริการแล้วนะคะ ซึ่งในการรับรู้ลูกหนี้แล้วเนี่ยค่ะ ยังบางครั้งค่ะ เรามีการให้ส่วนลดกับลูกหนี้นะคะ ซึ่งส่วนลดเนี่ยค่ะ มันจะมีส่วนลดการค้ากับส่วนลดเงินสด ซึ่งในเรื่องนี้นะคะ จะเป็นส่วนลดเงินสด ส่วนลดเงินสดก็คือเป็นการจูงใจให้ลูกหนี้เนี่ยค่ะ มาชำระเร็วขึ้นนะคะ พวก สองทับสิบ เอ็น ทับสามสิบ นะคะ ซึ่งการบันทึกบัญชีค่ะ เราจะบันทึกบัญชีแบบวิธีราคาเต็ม รับรู้ลูกหนี้แบบวิธีราคาเต็ม หรือวิธีประและก็วิธีประมาณการหนี้สินจากส่วนลดจ่ายที่เราบอกเราจะให้ลูกค้านะคะ เดี๋ยวเรามาดูตัวแรกกันก่อนนะคะ วิธีราคาเต็มนะคะอ่ะนะคะ ตัวอย่างนะคะ ขายสินค้าให้กับนายกันเนี่ยค่ะ เมื่อวันที่สามมกรานะคะ ขายสินค้าให้นำนายกันเมื่อวันที่สามมกรานะคะ เป็นเงินเท่าไหร่คะ ขายสินค้าเป็นเงิน สองหมื่น บาท คุณเห็นเงื่อนไข สองทับสิบ เอ็น ทับสามสิบ ไหมคะ ฉะนั้นเนี่ยวันนี้เราไม่ได้ตั้ง เราไม่ได้เงินแน่นอน ฉะนั้นเราต้องตั้งเป็นอะไรคะ ลูกหนี้การค้านะคะ ลูกหนี้การค้านะคะ ซึ่งลูกหนี้การค้าเนี่ยค่ะ อยู่หมวดไหนคะ อยู่หมวดสินทรัพย์ค่ะอ่านะคะ ซึ่งสินทรัพย์เนี่ยเขาเพิ่มขึ้น เพิ่มขึ้นทางด้านไหนล่ะ ด้านเดบิตนั่นเองนะคะ เกิดจากการอะไรคะ ขายสินค้านะคะ เกิดจากการขายสินค้านะคะ ขายสินค้าเนี่ยค่ะ อ่ะ ขายสินค้าเป็นอะไรคะ เป็นหมวดรายได้นะคะ รายได้เนี่ยเพิ่ม เพิ่มทางด้านไหน ด้านเครดิตนั่นเอง เป็นด้านปกติของเขานะคะ โดยใช้เราบันทึกวิธีราคาเต็มก็คือเราค่ะ เป็นการเรามั่นใจว่าลูกค้าเนี่ยค่ะ จะไม่มารับส่วนลดแน่นอนที่เราได้ให้เขานะคะ เราก็เลยตั้งบันทึกบัญชีเป็นราคาเต็มนะคะ โดยเดบิตอะไรคะ เราก็เดบิตลูกหนี้การค้าเนาะ เราวิเคราะห์รายการไว้กันแล้วนี่ เมื่อกี้นะคะ เดบิตลูกหนี้การค้าค่ะ เครดิตอะไรคะ เครดิตรายได้จากการขายค่ะที่จำนวนเงินเท่าไหร่ล่ะ สองหมื่น ค่ะ เราก็บันทึก สองหมื่น เลยค่ะ ต่อมาค่ะ วันที่สิบค่ะ เขามาชำระเงินค่ะ อ่า แล้วได้ส่วนลดไหมล่ะ นะคะ ชำระเงินครึ่งหนึ่ง ฉะนั้นเนี่ยเขามาชำระเงินเราก็ต้องไปดูก่อนว่าเขาซื้อวันที่เท่าไหร่ ซื้อวันที่สาม วันนี้คือวันที่สิบ เอาสิบลบสามคือเจ็ดวัน เจ็ดวันยังอยู่ในเงื่อนไขไหมคะ สองทับสิบ อ่า ยังอยู่ในเงื่อนไขแสดงว่า นะคะ ในเงื่อนไข สองทับสิบ เอ็น ทับสามสิบ นะคะ สองทับสิบ ฉะนั้นเขาจะได้รับเท่าไหร่คะ ได้รับส่วนลด สองเปอร์เซ็นต์ นะคะ ส่วนลด สองเปอร์เซ็นต์ ฉะนั้นเนี่ยเราเดบิตอะไรคะ เดบิตเงินสด แต่รู้ไหมว่าเท่าไหร่ ยังไม่รู้ เดบิตส่วนลดจ่ายค่ะ ที่เท่าไหร่ล่ะ เขามาชำระครึ่งหนึ่ง สองหมื่น เขาซื้อไป สองหมื่น ชำระครึ่งหนึ่งก็คือ หนึ่งหมื่น คุณให้ส่วนลดเฉพาะที่เขามาชำระนะคะ อ่ะ หนึ่งหมื่น คุณได้ เขาได้ส่วนลด สองเปอร์เซ็นต์ ก็เป็นเท่าไหร่คะ สองร้อย คุณเครดิตลูกหนี้การค้าออกไปเท่าไหร่คะ ครึ่งหนึ่งค่ะ ก็คือ หนึ่งหมื่น ฉะนั้นเงินสดที่คุณจะได้รับชำระคือเท่าไหร่คะ คุณก็เอา หนึ่งหมื่น ค่ะ ไปลบกับ สองร้อย คุณก็จะได้เงินที่ เก้าพันแปดร้อย บาท ในการรับชำระครั้งแรก ต่อมาค่ะ สิ้นเดือนเนี่ยค่ะ เขามาชำระที่เหลือ ฉะนั้นสิ้นเดือนเนี่ยค่ะ ถ้าเรามองง่ายๆก็คือเขาเกินแน่นอนนะ เกินแน่นอนนะคะ ฉะนั้นคุณเดบิตอะไรคะ เดบิตเงินสด คุณก็จะได้รับชำระเต็มจำนวนเลยที่เหลือก็คือ หนึ่งหมื่น แล้วคุณก็เครดิตลูกหนี้การค้าออกไปค่ะ ที่ หนึ่งหมื่น นะคะ นี่คือวิธีกรณีที่เราบันทึกแบบเต็มจำนวน แล้วเราคิดว่าลูกค้าค่ะจะไม่มารับส่วนลดแน่นอนนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเราจะไปเจอกันวิธีที่สองนะคะ ต่อกันนะคะ วิธีที่สอง เป็นการประมาณการหนี้สินจากส่วนลดจ่ายค่ะ เราจะบันทึกการขายแล้วเรามีการตั้งประมาณการหนี้สินจากส่วนลดจ่ายเต็มจำนวน เราอาจจะคาดว่าลูกค้าคนนี้ค่ะ เขาจะปกติโดยปกติเขาจะรับส่วนลดตลอดอย่างเงี้ยค่ะ เราก็เลยตั้งประมาณการไปเลยนะคะ ฉะนั้นเนี่ยค่ะ ขอยังขอใช้ตัวอย่างเดิมนะคะ ฉะนั้นในเราขายสินค้าให้ในกันนะ ขายสินค้าเนี่ยค่ะ วันที่คุณขายสินค้า สินค้าอยู่หมวดรายได้ นะคะ ฉะนั้นเนี่ยรายได้เพิ่ม ปกติรายได้เขาจะบันทึกทางด้านเครดิต แต่พอคุณเห็นเงื่อนไขเป็นไงคะ คุณตั้งเขาเป็นอะไรคะ ลูกหนี้การค้าทันที นะคะ คุณตั้งเขาเป็นลูกหนี้การค้าทันที ลูกหนี้การค้าเป็นหมวดสินทรัพย์ สินทรัพย์เพิ่ม เพิ่มทางด้านไหน เดบิตนั่นเอง นะคะ อ่ะ รายการแรก พอเราวิเคราะห์รายการอย่างนี้เสร็จแล้ว เราทำการบันทึกบัญชีนะคะ เดบิตลูกหนี้การค้า ที่เท่าไหร่คะ สองหมื่น ค่ะ แล้วขออนุญาตเว้นหนึ่งบรรทัดไว้ก่อนนะคะ เครดิตรายได้จากการขาย สองหมื่น ค่ะ แต่ต่อมาค่ะ เราบอกว่าเราจะมีการตั้งประมาณการหนี้สินจากส่วนลดจ่าย ฉะนั้นเราก็เดบิตอะไรคะ ตั้งประมาณการ เราก็เดบิตส่วนลดจ่ายเลยค่ะ อ่ะ ส่วนลดจ่ายนะคะ ที่เท่าไหร่ล่ะ คุณก็เอา สองหมื่น ค่ะ เต็มจำนวนเลย คูณ สองเปอร์เซ็นต์ คุณตั้งประมาณการไว้ที่ สี่ร้อย ค่ะ แล้วคุณเครดิตอะไรคะ ประมาณการค่ะ หนี้สิน จากส่วนลดจ่ายออกไปค่ะ ที่เท่าไหร่ ที่ สี่ร้อย ตามที่คุณตั้งประมาณการ เพราะบอกแล้วว่าเราประมาณ เราคาดการณ์ว่าลูกค้าคนนี้ค่ะ จะมารับส่วนลด ต่อมาค่ะ ลูกค้าคนนี้มาชำระวันที่ สิบ ค่ะ ชำระค่าสินค้าครึ่งหนึ่ง ฉะนั้นครึ่งหนึ่งเนี่ย เท่าไหร่ล่ะ คุณก็เอา สองหมื่น ไปหารสอง ก็คือ หนึ่งหมื่น เขามาชำระคุณได้อะไร ได้เงิน เงินสด เงินสดคุณเป็นยังไงคะ เป็นสินทรัพย์ สินทรัพย์คุณเพิ่ม เพิ่มทางด้านไหน ด้านเดบิต อ่ะ แต่อะไรคุณลดคะ ลูกหนี้ค่ะ อ่ะ ขออนุญาตเอาออกไปนิดนึง อ่า ขอใช้ตรงนี้ดีกว่า นะคะ แต่เป็นยังไงคะ ลูกหนี้การค้าคุณก็ต้องเป็นยังไงคะ ลูกหนี้คุณก็ต้องลดลง นะคะ ลดลง ลูกหนี้เป็นสินทรัพย์ สินทรัพย์ลด ลดทางด้านไหน ด้านเครดิตนั่นเอง นะคะ ฉะนั้นเนี่ยค่ะ วันนี้นะคะ แล้วเขาได้รับส่วนลด สิบสองเปอร์เซ็นต์ ด้วย เพราะเขาชำระวันที่ สิบ ฉะนั้นวันนี้คุณเดบิตอะไรคะ เดบิตเงินสดค่ะ แต่คุณยังไม่รู้ว่าเงินสดเท่าไหร่ แล้วคุณเดบิตอะไรคะ เดบิตประมาณการค่ะ เพราะคุณคาดว่าเขาอะค่ะ จะบัน จะมารับส่วนลด คุณตั้งเดบิตส่วนลดไว้แล้วนะคะ คุณเครดิตประมาณการไว้ ฉะนั้นวันนี้ไอ้ประมาณการที่คุณเคยเครดิตไว้เนี่ยค่ะ คุณก็มาล้างบัญชีมันออกซะ แต่ต้องบอกก่อนว่านะคะ เวลาเราล้างบัญชีออกเนี่ย เราล้างบัญชีเท่าไหร่ล่ะ เราล้างบัญชี สี่ร้อย เลย แต่ถามว่าทำไมล้าง สี่ร้อย เลย จริงๆต้องล้าง สองร้อย แหละ แต่พอดีเราคิด เราอาจจะแบบว่าเรารู้แล้วแหละว่าเขาคงไม่มาชำระวันที่ สิบ แน่นอน ฉะนั้นไอ้ประมาณการเนี้ยค่ะ เราต้องยกเลิกทั้งหมด ไอ้ สองร้อย แรกเนี้ยค่ะ เป็นยังไงคะ มาจากที่เขาชำระเงิน ก็คือเขาได้สิทธิ์ แต่ สองร้อย หลังเนี้ยค่ะ อ่ะ เขาไม่มาใช้สิทธิ์ อันเนี้ยได้รับ อันนี้ไม่ได้รับตามสิทธิ์ว่างั้นเถอะ เพราะเขาไม่มาชำระ ไอ้ สองร้อย เนี้ยคืออะไรคะ มาชำระแล้วได้รับตามสิทธิ์ ก็ลดไปนะคะ แล้วคุณเครดิตอะไรคะ ลูกหนี้การค้าออกไป เท่าไหร่ล่ะ หนึ่งหมื่น แต่คุณต้องเครดิตอะไร ส่วนลดจ่ายที่เขาไม่มารับด้วยค่ะ เท่าไหร่ล่ะ สองหมื่น เออ ขอโทษค่ะ สองร้อย อ่ะ คูณ สองเปอร์เซ็นต์ เท่ากับ สองร้อย ฉะนั้นคุณจะรู้เลยว่าคุณได้รับเงิน เก้าพันแปดร้อย อ่ะ เดี๋ยวขอทำอีกวิธีหนึ่งนะคะ ถ้าคุณยังงงอยู่นะคะ ฉะนั้นเนี่ย ถ้าทำอีกวิธีหนึ่งนะ คุณเดบิตอะไร เดบิตเงินสดไว้ก่อน แล้วคุณเดบิตประมาณการ หนี้สินจากส่วนลดจ่าย เท่าไหร่ล่ะ คุณก็เอา หนึ่งหมื่น ค่ะ ไปคูณ สองเปอร์เซ็นต์ ฉะนั้นคุณเขาจะได้สิทธิ์ สองร้อย ฉะนั้นคุณก็ลดยอดไอ้ประมาณการลงเนี่ย สองร้อย แล้วคุณเครดิตอะไรคะ เครดิตลูกหนี้การค้า เท่าไหร่คะ ที่ หนึ่งหมื่น ออกไป ฉะนั้นคุณจะรู้เลยว่าคุณได้รับชำระเงินเท่าไหร่ คุณก็เอา หนึ่งหมื่น ค่ะ ไปลบกับ สองร้อย คุณก็จะได้รับเงิน เก้าพันแปดร้อย นะคะ ต่อมาค่ะ สิทธิ์มันหมดอายุวันที่ สิบสามไหม อ่า สิทธิ์มันหมดอายุวันที่ สิบสาม อย่างเงี้ยค่ะ อีกวันหนึ่งคุณก็ต้องทำการยกเลิกไอ้สิทธิ์ ที่คุณบันทึกส่วนลดจ่าย ตรงนี้ค่ะ คุณก็ต้องล้างสิทธิ์ออกมา นี่คืออีกหนึ่งรายการ พอลูกค้าไม่มาใช้สิทธิ์ไงคะ คุณก็ล้างสิทธิ์ออกมา เครดิตส่วนลดจ่าย คุณตั้งเขาไว้เท่าไหร่ล่ะ สองหมื่น ตอนแรก แต่เขามาใช้สิทธิ์แค่ สองเปอร์เซ็นต์ ฉะนั้นเขาได้รับไป สองเปอร์เซ็นต์ ฉะนั้นคุณก็ต้องล้างมันออก สองร้อย แล้วคุณเดบิตอะไรออก ยกเลิกประมาณการออกไป ที่ สองร้อย คุณจะทำแบบนี้ก็ได้ หรือจะทำแบบนี้ก็ได้ ตามความถนัดของคุณนะคะ เพราะเขา อ่ะ เหมือนกับว่าเราทำ combine เนาะ ทำเป็นบัญชีเดียว ถ้าแบบที่หนึ่งนะคะ แต่แบบที่สองเราทำแยกนะคะ เอาตามความสะดวกของคุณนะคะ ต่อมาค่ะ โจทย์เขาบอกว่าสิ้นเดือนลูกค้ามาชำระหนี้ที่เหลือ ฉะนั้นเขาไม่ได้รับส่วนลดแล้ว เราก็เดบิตเงินสดค่ะ เครดิตลูกหนี้การค้าที่เหลือค่ะ เท่าไหร่คะ หนึ่งหมื่น บาทนั่นเอง คุณก็บันทึก หนึ่งหมื่น บาท นะคะ หนึ่งหมื่น บาท อ่ะ นะคะ อ่ะ สำหรับวันนี้นะคะ เรื่องของการรับรู้รายการลูกหนี้นะคะ ก็จบแค่นี้เนาะ ก็หวังว่าจะเข้าใจในเรื่องของการบันทึกบัญชีเกี่ยวกับลูกหนี้การค้าแบบประมาณการหนี้สินจากส่วนลดจ่ายเต็มจำนวนมากยิ่งขึ้นนะคะ เพราะว่าหลายๆคนอาจจะยังไม่ถนัดยังไม่เข้าใจเท่าไหร่นะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีนะคะ